โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ใน map Toilet Tower Defense กันเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวนี้นะครับ เราจะมาทำนะครับ หัดเทรดครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจ๊งหรือเปล่านะคุณผู้ชมไปก็ตัวละครเราจะมีไททันนี่ครับไททัน mythic นะก็คือเป็นไททัน ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นนานแล้วแหละที่พี่ได้มานะครับคุณผู้ชมเออก็เดี๋ยวดูนะครับว่าเราจะเอาตัวละครนี้ไปเทรดนะแล้วมันจะได้ไหมนะเออไปคุณผู้ชมก็ตัวละครนี้ก็คือน้องให้มาเหมือนกันนะเพราะตัวละครพวกนี้คือพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้แบบไม่ได้ได้มาเองเลยคือน้องให้มาหมดเลยโอเคเดี๋ยวเราไปเทรดกันตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนเทรดนะเนี่ยเราจะเทรดทุกคนตรงนี้เลยนะครับก็ตรงนี้นะครับใครที่ไม่เคยเล่นนะครับพี่ก็ไม่เคยเหมือนกันก็คือมาเหมือนอ่ามาแบบครั้งแรกเหมือนน้องๆเลยก็คือตรงนี้จะเป็นโซนเทรดนะครับใครที่อยากเป็นนักเทรดก็มาตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดไปที่ตรงเทรดนะครับก็พวกนี้เขาจะเทรดกันนะทุกน้องๆเขาก็จะเทรดกันตรงนี้นะครับเราเทรดคนแรกไปเลยไป คนสองไปพี่ก็ไม่รู้นะว่าตัวละครไหนมันดีไม่ดีบ้างนะครับก็เราจะเทกันทุกคนเลยเราจะกดทุกคนเลยนะ ไปโอ้ยไม่มีใครรับพี่เลยนะอันนี้คือเขากำลังเทกันอยู่นะคุณผู้ชมก็แบบนี้ก็คนเล่นเป็นสองแสนกว่านะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดนี่มาแล้วมาแล้วไปเรากดไปเลยตัวแดงตัวเดียวนะ เออก็เดี๋ยวเราดูนะว่าเราเอาตัวแดงตัวนี้เทรดจะเทรดได้ตัวอะไรบ้างโอ้โห เดี๋ยวนะ มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เอ้ยเดี๋ยวนะมีกล้องด้วย เฮ้ยอันนี้ได้นะคุณผู้ชมได้เลยเออว่ะ ก็ถือว่าโอเคโอเคแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเราลองใส่ไปดิอุ้ยเขาไม่เอานะโอเคไม่ชมไปไปไปเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน เราลองเอาคนอื่นดูนะครับก็อ่าคนนี้ได้นะครับเราเอาตัวแดงใส่เข้าไปนะครับ พี่ก็มาดูกันว่าตัวแดงตัวนี้สามารถเทรดกับตัวละครเอ้า โอเคคุณผู้ชมหนีมามีคนเทรดต่อนะไปเลย เอ่อตัวละครพี่มีอยู่แค่นี้นะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเทรดได้ตัวอะไรบ้างนะครับ เอ่อ mythic ดูดิครับคนพิมพ์กันโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะคุณผู้ชม มันเยอะมากจริงๆนะครับสำหรับการเทรดนะเออเยอะจริง โอเคไปต่อเลยครับนี่กดไปรัวๆเลยครับไม่รู้อ้าวนี่ไงรับแล้วโอเคเราใส่เลยนะครับโอ้โหอะไรเนี่ยทีวีแมน แมวแมว ไม่มันเดี๋ยวนะนี่โอ้โหแมวแมวแมวเฮ้ยเมื่อกี้เห็นมันตัวแดงปะ ไม่ทราบเหมือนกันนะผู้ชมไปต่อเลย เอาเลยนะครับไปโอเคครับเทต่อครับ เทต่อเลยนะครับ เฮ้ยอันนี้อะไร ฮะ หูกองหูน่าสุ่มจัง ถ้ามันดวงดีมันก็ได้ดีแหละแต่มันถ้ามันเกลือมันก็ไม่ได้เดี๋ยวออกอะ ตัวธรรมดาใส่แล้วนะคุณผู้ชมเฮ้ยไม่ได้นะโอเคไปต่อครับ ใส่ต่อครับผู้ชม อันนี้จะได้ไหม เทรดไปเรื่อยๆอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไหนบ้างนะครับ เทรดไปเลยครับ เทรด เทรดเทรดเฮ้ยมา อันนี้ใครสีแดงได้ไหมอู้ ตัวละสามตัวอ๋อ วูวูวูถ้าเราตัวแดงหนึ่งใส่ไป นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยแต่แดงสามอ่ะ คนดูมันคุ้มไหมเนี่ย อืม อุ้ย godly เหรอ อุ้ย mythic อุ้ยเอาดิ ได้แดงตัว อันนี้เอาผู้ชม โอ้ยคุ้มไหมอ่ะไม่รู้มันแดงหลายตัวเกินอ่ะ พี่ก็ไม่ทราบกันนะมันคุ้มไหมแต่เฮ้ยมันก็เวอร์อยู่นะ แดงสามแดงสี่นะ มันแดงสี่เลยนะเพราะว่ามันแดงกันตัวเดียวอะ พี่พี่พี่ไม่รู้เลยว่ามันคุ้มไหมวะคุณผู้ชม เออขออนุญาตแคปไปก่อนแล้วกัน น่าจะคุ้มอยู่นะ อันนี้ เออพี่ไม่ทราบใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะว่าพี่เอาไปแลกเนี่ยคุ้มไหมนะ เพราะว่าพี่ได้แดงมาสี่ตัวเลยนะ แล้วก็เทรดเทรดต่อนะผู้ชมเทรดไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะ จนกว่าจะคุ้มนะครับเราก็เทรดไปเรื่อยๆเลยอ่ะเออพี่ไม่รู้ว่ามันคุ้มไหมนะ เทรดอีกเทรดอีกเทรดไปเทรดไป เราออกไปหาเซิร์ฟอื่นดีกว่าผู้ชม โอเคเราเข้ามาในเซิร์ฟใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ก็เราไปเทรดกันต่อนะครับไปยาวๆครับแต่อยากได้ godly อ่ะแต่พี่ไม่รู้ว่า godly มัน เชื่ออยากได้ godly อ่ะแต่ไม่รู้มันเอาตัวอะไรไปเทรด godly ได้บ้างอ่ะคุณผู้ชมมันหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะ อุ้ย godly ป่ะ คิดมันหนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้ godly หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว มันคุ้มไหมอ่ะ เชยมันคุ้มไหมวะทุกคน เชื่อคิดหนัก คุ้มไหมวะ โอ้โหมันเอาออกไป พี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะคุ้มไหมอ่ะทุกคนไม่ทราบเหมือนกันนะเออไม่รู้เหมือนกันใครรู้ก็คอมเมนต์มาทีว่ามันคุ้มไหม โอ้ยตัวแดงอีกแล้วไม่เอา อืม ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มไม่รู้ว่าจะเจ๋งไหมแต่เมื่อกี้ ถ้าแลก godly ได้พี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าราคามันเท่าไหร่อ่ะ เอออยากรู้ราคาว่ามันเท่าไหร่นะ ก็ อันนี้ไม่ทราบนะว่า ว่าราคามันเท่าไหร่นะ เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเราเทรดไปเรื่อยๆนะครับ เทรดไปเรื่อยๆเลยหาเทรดไปเรื่อยๆเลย นี่คนนี้ L U X X Y ป่ะ ที่เขาเอา godly ให้เราป่ะพี่ไม่ทราบเหมือนกันนะน่าจะใช่ป่ะวะ ขออนุญาตเทรดรัวๆเลยแล้ว หรือคนละคนวะ เออเทรดไปเลยมันจะรับไหมเนี่ยรับที่เถอะ please อุ๊ย godly วะแต่มันจะเอากี่ตัว เชี่ย แต่มันอืมมัน mythic กึ่มอะ โอเคคุณผู้ชม เทรดอยากได้คนนี้อยากได้ godly อะ ทำไมไม่ให้วะขอ godly ได้ปะ เฮ้ย godly เนี่ยเอาเอาเอาโอ้แม่งปฏิเสธก่อนเลย เออ trade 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 อืม โอเคคุณผู้ชม มันเอาไหมอ่ะคนนี้ใครไม่รู้เทรดไปก่อนไม่รู้ว่า คุ้มไหมนะครับ ก็เทรดไปก่อน อืม จะได้ไหมตัวอะไรโอ้โหแดงมาเงี้ย หืม อยากได้คนนี้ว่ะทุกคน เชี่ยอยากได้จริงคนเนี้ย อืม อันนี้มันในตู้นี้นี่หว่าทุกคนถ้าเราเอาเพชรไปสุ่มตู้นี้ เออ เอ๊ะเทรดดีไหม ทุกคน โอเคคุณผู้ชมก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะเออคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับก็ไม่น่าเทรดใครได้แล้วคุณผู้ชมก็ คลิปนี้ก็อาจจะประมาณนี้ครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับถ้าทุกคนดูชอบการเทรดของพี่แบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะไอ้อันนี้ให้อะไร ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับก็ลากันไปตรงนี้แล้วกันนะถ้าใครชอบก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับอยากให้มีการสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย